ล็อกอยู่ล็อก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 เจอเลยเจอเลยเจอเลย
ไกลไกลไกล ตัวสามเดินไปชุบไปชุบไปชุบไป
โอ้ ย
เล่นได้กูเล่นได้กูเล่นได้
พี่ฟุกนี่ดีที่สุดในโลกแล้วเนี่ย
เน็ตมา
ดี ไม่มีพี่ฟุกจะใช้ชีวิตยังไง
เรียนรู้แล้วอืม
สวย
อี เอ้ยสวย
สวย มีสองตัวนะตรงนู้นอ่ะ
ที่เดียวกันที่เดียวกัน
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
เขาวิ่งมาแล้วค่ะ เขาปาไฟ โอ้ยร้อนร้อนแต่ไม่โดนนะร้อนมั่วมั่ว เอ๊ะ สี่ต่อหนึ่ง ระเบิดมา เฮ้ยเขายิงกันเองเขานอนอยู่เขานอนเขาลุกแล้ว เขาชุบชุบ เขาโดด ใช่ใช่เอ๊ะ ไม่ โคตรตึง
อ่า
เจ็บไปจะไหนแล้วหัวแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเอล เอลดูหลังกูหน่อยข้างหลัง ข้างหลัง เออเอาดิกลับหลังหันเลย
เก็บเก็บได้ชนะพี่บุ๊ค
ครั้งที่ประชุมมาลาวิวเมื่อกี้ มันวิ่งผ่านมันไม่ยากด้วย
มันหลอกเพื่อน
เพื่อนมันเห็น
ยังไม่ชุบยังไม่ชุบ
เพื่อนมันไม่บอกหรอวะไอ้เหี้ยเพื่อนมันหันไม่เห็นไม่เห็นหรอมึง เฮ้ยชุบอยู่บนเหรอ
ยังยัง
อ๋อเหี้ยปืนปืนเพื่อนมันเถอะเลย
ชุบไม่ทันชุบไม่ทัน
สวยชนะ
เออ
ไม่มีใครเก่งเท่าพี่ฟุ๊ก
<coughs> ฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายได้เลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรรู้ไหม
ตรงมาฟ้าเลย ตรงมาฟ้าเลยวะ สวยกูกู
ถูกไหวเอ้ย
ตัวนอกรั้ววิ่งเข้าแล้ว
ไปเลยพอไปเลยไปเลยไปเลยรีบเลยรีบเลย พี่ฟุกโดนเดี๋ยวมันดูพี่ฟุก ซ้ายอยู่มักเหลืองเลยพลอยตรงนี้เลย
ไปแล้ว
สวยพี่ฟุก มีสามเหรอ ไอตัวหินเดียวนะข้างหลังไง เดียวนี่แหละ ไฟดับนะไฟดับเพราะว่าน้ำอะ
H P A Beats.
ตาย
อยู่หน้าบ้านแล้ว
ตัวตัวสุดท้าย
มาหน้าบ้าน
ตัวสุดท้าย
นี่หลังพี่
เอ้ย drop shot เด้อ drop shot เด้อ
นี่
drop shot เด้อ
ไม่อย่าว่าเขาเขาเป็นสัตว์โลกนะ
สวยด้วย ชิบหายแล้วพี่ลูกเนี่ย โอ้ยโอ้ย ลงแล้วพี่ลูกเอ้ยเอาดีไอ้เหี้ย
หลบ
สวยใกล้ๆกันอีกตัวใกล้ๆอีกตัว เนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวชน
ไม่เหมือนเขาลงเขาลง
เอาดิเอาดิ
อุ้ยกระสุนหมด
เอา อุ้ยตัวเดียวพี่ลูกตัวเดียว
กูบักไอ้เหี้ย
อุ้ย เป็นไงวะเนี่ย ชอบ
อยากได้กระเป๋ามากจริง
กำลังข้ามลูกกำลังข้ามหา น็อกหนึ่ง วิ่งไปเต็มเลยลูก อีกสามอีกสามตัวพลอยไปเร็วไปเร็วช่วยเร็ว โอ้ แทงได้กูเออเหี้ยเทรดอย่างนี้เลย
เหรอเออ เฮ้ยเอาอีกเหี้ยมันยังอยู่อีกเหรอ
อ้าว มันน่าจะชุบแล้วป่ะ
เอามันยังอยู่เอาคนละคนละตัวกับคนละตัวกับที่มันจริงเหรอ
แม่งนอนยิงอีกแล้ว
ตัวท้ายแล้วปะ ไม่เหลืออีกสองตัวเลยตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
ใช่แล้ว
รีบปิดรีบรีบปิดรีบปิดรีบปิดแล้วรีบมาชุบกูด้วย หมดเออชุบกู เฮ้ยอะไรมา
สวยบิว ออกสองแล้วอ่ะ
มีอีกสองตัว แป๊บนะตรงนี้
ขวา
อย่าลืม
สวย
หมด
อีไม่ทันไรเฮีย
อ้าวอันนี้ล้มหมดแล้ว
เหลืออีกตัวนึงแต่มันจะวิ่งมาซ้ำกู เออ
เฮ้ย เฮ้ย แล้วกูไม่
เฮ้ยเดี๋ยว
สโมกก็ดิ
กูไม่ตาย
เออ กูวิ่งมาช่วยมึง
รักยังเลยกูจะรักมึงขนาดนี้เลยกอพี่
หมดสวย
โอ้ยกูรอดไอ้เหี้ย โอ้ยไม่ทัน กราฟ เออปักไงต่อ เออหมดตี
เยอะ
ช่วยแม่งเฉยเลยไม่ได้ดูถูกนะแต่ถ้าโดนก็ดีไง โอ้ย
โอ้ยโดนโดนโอ้ย
ขึ้นขึ้น
ได้เลย
สุดท้ายอยู่ไหนวะ
แม่งนั่งแม่งนั่งอยู่ตรงมุมบ้านอ่ะ เฮ้ยอย่าทำนะ ลุกลุกเอาโหยไอ้เหี้ย ไอ้กล้องไปอยู่พลอยร้องแล้วไอ้กล้องไปอยู่อ่ะพลอยร้องแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มี
กูเกือบลงกู โดนอยู่พี่
โอ้ยเอ๊ะ
วงพี่วง มันวิ่งแล้วพี่วิ่งแล้วมันวิ่งแล้วเออ สวย
เหลือข้างนอกให้ของดีกลับมาก่อนวะ เฮ้ย
สวย
ซ้ำก่อน อยู่อยู่ก็ยังอยู่ข้างในไม่ก็หรือไม่ก็นี่สมมติเรา
ว่าน่าอยู่ข้างนอกว่ะ
ข้างนอกแล้วเออใช่ โหพี่ฟุกไม่น่าทันว่ะ ถ้าถ้าเอาให้ลงจริงๆอ่ะมึงต้องแคปแล้วมึงเก็บต้องเก็บอีกสอง
มาสดนั่นแหละมาเถอะนะโอ้ย หลังอีก แกจะสวยไว้สวยโอ้ยพอ ก็อย่า แข่งเพื่อนสวย อีตัวข้างหน้า
แบกเพื่อนแบกเพื่อนแบกออกไป
หมดหมด โอ้ย nice สวยพิวเกียพิวจัดการเองเลย เฮ้ยวงมาไป ไปรีบรีบไปเรา
เน็ตน็อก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  เน็ตไปที่เดิมเน็ตไปที่เดิม ระวังเน็ตระวังเน็ต สวย ตรงนี้หมดตรงนี้หมดตรงนี้หมดรับหลังรับหลัง
เอ้ย
เออสวยอีกตัวอีกตัวที่เดียวเลย ตัวเดียวใช่ป่ะพี่บุ๊กนี่นี่ดูเพื่อนกำลังวิ่งที่เดิมที่เดิมเลยบุ๊กที่เดิมควัน โดนโดน สวยหมดสโมกเหรอไอสัตว์ อืม เอาโซนไปแดก สวยพี่บุ๊ก กูบูโซนไปนะพี่บุ๊ก ผมบูโซนไประวังด้วย แอสซิสสองเลยกูเฮียทั้งคู่เลยเฮีย
สอง เฮ้ยอ้าว
ก่อน
เนี่ยเหรอ
โอ้ย
One two three bye.
มา สวย สวย เห็นแล้วได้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  สวยเย็ดแค่กูกำลังจะบุก
อ๋อมันมีคนอยู่บน บนกำ
เจ็บโคตรเลยลูกสวย ข้างบนยังอยู่นี่หว่ามันน็อกตัวล่าง ตัวล่างน็อก หมดสวย โง่ชิบหายเอารถแม่งไปเลย รถมาจากไหนนี่เกียร์ซ้ายมือ สวย อีกตัวอีกตัว อยู่ไหนอยู่ไหนสวยอุ้ยข้างบนมีถ้ามันยิงกันก็ อ้าวเรียบร้อย โดนตัวอื่นยิงอีกพี่อยู่นอกบ้านใช่มันอยู่นอกบ้านใช่โดนโดนที่ โดนที่อื่นยิงอีกด้วยไงสวย ไอ้สัตว์ทำไมมึงยิงกูไอ้เหี้ยอร่อยนะไหนโอ้ยเอาดิเฮ้ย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  โอ้ยเฮ้ยได้แอซิด อ้าว ตามหลังกูมาปะน่ะไปตามหลังกูมาจริงด้วยไอ้เหี้ย เยี่ยมเลยพี่ชายคุ้มครองได้ดีมาก พี่เฟสมีคนมา โอ้ยเหี้ยใต้ตีนพี่นี่ ตัวเดียวตัวเดียวละเอ๊ะ สวย
มีอีก
ไกลมากเลยเมื่อกี้ ปล่อยวิ่งไปเลยวิ่งไปเรียกฟุกเลย
เป็นไรมันเป็นแผน
คนวางตัวเองไปได้
ข้างหน้ามัน เหมือนอยู่หลังรถอะเอ้ย
อีกสามตัวโอ้โหเหี้ยเต็มหัวกูเลยกูดึงยานะพี่ เออช่วยด้วย ยิงมันมันลุมกูอยู่ เฮ้ยเหี้ยยิงกู
ก็ชุบชุบกัน
มาต้นไม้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  เหี้ยเอ้ย
เขาอยู่ในสโมกเขาอยู่ในสโมก
หันหลังกลับไปเห็นพอดีเลย มีอยู่ก็ทราบว่ากำลังจะวิ่งไปแรกกับพี่ไอ้หันหลังกลับไปเห็นพอดีเลย เออเออเฮ้ย ชุบกันได้จริงเหรอพี่ ไม่ชุบกันยังไงวะ ชุบกันยังไงวะน่ะ พยายามแท้ หมด เหลือ เอ็ม สองสี่ อุ้ยเหลือตัวเดียว ข้างล่างนั่นแหละ จะได้เลยนี่หว่า เฮ้ยน่ะ เฮ้ยแถวยุคเลย
ยิงไม่ได้หรอมึง
อีกตัวนายุคด้วยกันเลย ดึงยาอยู่ น็อกเหลือตัวเดียวแล้ว โอ้ยเฮียที่ที่บนเขาที่เดิมอะ
คานมาคานมาฟินคานหลังมา
บนเขาตัวเดิมอะลูกตัวเดียวอะตัวเดิมอะตัวตัวแรกที่พี่ยิงอะ หมวกหลุดเลยสัตว์ ส่วนเพื่อนมึงเพื่อนมึงยืนนิ่งไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยอุ้ยกล้องไอ้หน้าถนน
โอ้ย
อู้เหี้ยกูวิ่งแทบไม่ทันเลยสัตว์ เออเอา สี่ว่ะเนาะ
นี่หลังกำแพงนี่หลังกำแพงนี่ น็อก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  อุ้ยข้างบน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 มักหนึ่ง
อ่า เพื่อนแม่งแม่งเพื่อนแม่งโคตรดีเลย
ขนาดนอกมันอีเวนต์ไล่
ถอยมาดู
อ่า
สวย
สวย
โอ้ยชื่อแม่งนี่อ่านดิ
ผมว่าฝั่งนี้นะ
อยู่ฝั่งเจอ เดี๋ยวข้างบน เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วยพี่ดูเรื่องกูดิเนี่ย
ตรงไหนน้อง
ไม่เห็นนะพี่ น่าจะข้างบน
ต้องโซนไหน บนเหรอแค่ลูกเดียว
ไม่เป็นไร